สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงผ่านบทกลอนที่มีชื่อว่า
เศรษฐกิจพอเพียงทางแห่งความยั่งยืน
โดยมีผู้ประพันธ์ดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวภวรัญชน์ คำเจริญรหัส ศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ
สวัสดีครับผมนายมิชดาพงษ์ภูรหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวิยาสิริพานะคะนักศึกษา ศูนย์สองห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิรวันกรุงเทพค่ะนักศึกษา ศูนย์ศูนย์สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลกร วัฒนาดิลกชาติกุล รหัสนักศึกษา ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ
โดยบทกลอนนะคะมีความว่า
เทิดไทยทักเสกสรรสร้างโครงการราช มิให้ขาดยากแค้นคด หมดแม้นหวัง เทิดไทยทักจับกริ่งก้าวก้าวพาพลัง ความพอเพียงหยัดรากยังสู่ประชา กอบสามห่วงอาทิเหตุผลพาคิด ใช้ชีวิตพอประมาณมันศึกษา เตรียมตัวพร้อมเพิ่มเงื่อนไข ให้ชีวา ทั้งรอบรู้ปัญญาธรรมามี สี่มิติประยุกต์อย่างชาญเชี่ยว ให้ข้องเกี่ยวเศรษฐกิจสร้างวิธี อีกสังคมสิ่งแวดล้อมความอารี ให้สมที่เป็นไทยถิ่นเมืองทอง จงอย่าลืมคำนึงถึงสามศาสตร์ เอาอย่างองค์ภูวนาถราชมนมอง ใช้ปัญญาจากถิ่นตนจนช่ำชอง พิพัฒน์พ้องราชรุ่งเรืองเรื่องลือไกล รอบรู้เรื่องปัญหาให้รู้รอบ รับผิดชอบพร้อมลงมือร่วมแก้ ไข ช่วยร่วมแรงรู้อุปสรรคจะฝ่าไป ตามดำรัสจากใน องค์ภูมินทร์ นำปรัชญา ขับเคลื่อนการศึกษา พัฒนาเนืองนิดไป ไม่จบสิ้น เยาวชนจวบจนคน ทั่วธานิน จะมีกินเพียงพอ อย่างพอเพียง
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอบทกลอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ